แพตตี้คลอดลูกแล้วเด็กมีบุญมาเกิดหน้าหล่อมาก เจษณัฐพงษ์เฮ แพตตี้พิมพาพรภรรยาสาว ให้กำเนิดทายาทแข็งแรงปลอดภัย ทั้งแม่และลูกขอแสดงความยินดีกับผู้จัดมากฝีมือ เจษณัฐพงษ์หลังภรรยาสาวแพตตี้พิมพาพรให้กำเนิดลูกชายคนแรกในวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า ท่ามกลางความยินดีของทุกคนในครอบครัว งานนี้คุณพ่อเก็บความดีใจไว้ไม่ไหวรีบโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาอวดโฉมความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกชาย ให้แฟนๆร่วมยินดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทันทีที่คุณลูกและคุณแม่พร้อม โดยเจษได้โพสต์ภาพอวดโฉมลูกชายน้องอนาคินผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอท เจษเมเกอร์ พร้อมแคปชั่นระบุว่า สิบหก สิบ สองพันยี่สิบสอง เด็กชายอนาคินเหมือนประสิทธิเวชรายงานตัวครับผม แอท อนาคิน จุด เอ็ม พี วี ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดง พ่อพ่อแม่แม่คนบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับครอบครัวนี้กันอย่างเนืองแน่น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ